ส่วนการถอยของเรา ด้านขวาสามารถเอาหัวชะโงกมาดูได้อนุญาต เบรกได้แต่อย่าให้รถไหลเบรกหยุดดูได้นะครับถ้าไม่มั่นใจ ขออย่างเดียวอย่าให้รถไหลอย่างเดียว ครับผมส่วนด้านซ้ายก็ ฝีมือล้วนๆลองดู
กระจกไงกระจกไง
ครับผม
ดูกระจก
อ่าครับผม
ล่างเวลาแทงซ้าย
ครับ ด้านซ้ายส่วนการถอยของเราก็ถ้าพี่
ไปฝึกนะ
<laughs> ส่วนด้าน ขวาของเราหรือว่าด้านซ้ายถ้าพี่ถอยเข้ามาเพลาคู่หน้าถึงกลวยกลางก็ปี๊ดให้พี่หยุด แล้วก็ปี๊ดพี่เดินหน้าไปเลย ปี๊ดหนึ่งคือหยุดแล้วก็ท่าต่อไปคือท่าที่หลังตรง ในการสอบครั้งถ้าผมไม่เป่านกหวีดก็ผมก็จะหยุด พี่ไปเรื่อยๆได้เลย ครับผมครั้งต่อไปจะไม่หยุดผมเดียวครับผม ครับมีใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ครับ ก่อนสอบให้ทำใจเย็นไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องตื่นเต้น ครับผม
เออ ห้ามตื่นเต้นอันดับแรก
ครับครับตื่นเต้นใจเย็นๆแล้วในการสอบของเราก็จะให้ได้คนละสามครั้ง
<laughs>
ครั้งแรกนะ พอสามครั้งไม่ผ่านปุ๊บลงมาพักก่อนให้เพื่อนคนต่อไปทดสอบ เดี๋ยวเราจะมีแก้ตัวให้คนละหนึ่งครั้ง ตกท่าไหนแก้ท่านั้นถ้าขวาผ่านแล้วก็ไม่ต้องแก้ไม่ต้องนะไปแก้ท่าที่ตกเลยสมมติว่าสอบ ซ้ายไปแล้วนะซ้ายตกขวาผ่านก็แก้ซ้ายอย่างเดียวครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ คนแรกพร้อมไหมครับ
อ่าคนแรกยังพร้อม
ประสบการณ์ยังน้อย
อ๋อ
คนที่เคยมาสอบกันก็ได้
กะ บ่บ่ต้องบ่ต้องพยายามบ่ต้องปล่อยรถไหลนะแต่เบรกมือห่างเขาก่อนนิดนึง เราก็ค่อยยกยกคันเร่งมันรถมันสิไหลไปเองมันเนี่ย
ส่งเลยครับหลับตาจิ้มเลยครับ
เอาล่างไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ พี่เคยไปแล้วใช่ไหม ครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกหมดเลยเหรอแต่มีพี่คนเดียว
เอาเอาเอาคนที่ ลองก่อนไหม sample ก่อน
จะได้รู้
งั้นคนแรกเลยลองได้อ่ะผมไม่ลอง
ลองไหม
รอบแรก
ลองไหม
ลองพวงมาลัยก่อนลองก่อนเลย
อ่ะลอง ลองยังไม่เอาจริงเอาดิเอาเลยจะให้ลอง
สิทธิพลยินใจเอาเลยครับ
เออ
เออ
มั่นใจในตัวเองไปครับ
เออ ให้ลองก่อน
ลองครับไป
อาจารย์ให้ลองอยู่
ครับผมครั้งแรกลองเอาเลยครับ
มาเมือง
ไม่ลอง
มาเมืองคนแรกนะครับ
อย่าลืมกระจกลงคาดเข็มขัดนิรภัยขึ้นลงรถอย่าลืม ไม่เอาหน้าลงคือขาด โอเคขึ้นของเลย
ไม่นาน
สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามพี่จากไอในในเฟซบุ๊กแหละ
อ๋อขอบคุณขอบคุณ เอาไปพานได้มั้ยเนี่ย
รอบสามแล้วพี่
เออเนี่ย รอบสามรอบสี่มาวันนี้น่าจะผ่าน
ของผมไม่ต้องถ่ายเลย
เออไปทักโอเค
ที่ที่ไอ้ลงลง TikTok ไอ้ลง ยูทูบ ใช่ไหม
ครับผมครับ
ชื่ออะไรพี่ ที่
คนในใน YouTube มันเป็นคนสู้ชีวิตวัยรุ่นไฟครับ
อ๋อผมติดตามพี่อยู่
ครับผมขอบคุณครับ
แต่เฟซบุ๊กก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
เออเปลี่ยนเฟซบุ๊กมันเปลี่ยนมัน มันอันนี้มันขัดแย้งกันกับมันเนี่ย ไอโปรไฟล์กับบัญชีมันไม่ตรงกันก็เลยเอาชื่อจริงไปเลย ใจเย็นๆเวลาถอย แค่ยกยกคันเร่งมันก็สิไหลไปเลยรถ มาเลยพร้อม บีบแต่มาเลย อันนี้มันเมื่อกี้โอ้มาไม่ทันโครงการทอสี่ใหม่ที่เมื่อกี้ ทอสี่ใหม่เอามาฝึกฝึกหัดเมื่อกี้มันเต็มไหมเมื่อกี้เขารับไปนะเมื่อกี้เสียดายเนาะมาบ่ทัน
เพิ่งจำมือนี่หรอ
หมายว่ามันเขาฝึกอบรมเรียบร้อยแล้ว หรือเขามาเขาไปอบรมเอเดียกันอยู่เนี่ย เขารับไปเมื่อกี้สิบเก้าคน สำหรับทอสี่ใหม่มันมีประสบการณ์เอามาฝึกอยู่นี่ แต่เหตุงานเลย
เปิดอีกทีเมื่อไหร่พี่
อาจอาจจะมีอยู่นะ ไม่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 นานหรอกอาจจะมีอยู่ แล้วก็ทอสองทอสามอาจจะมีอยู่ เอาไปฝึกอยู่โรงเรียนเชียงแสน ชะโงกดูหางได้นะ หลอก หลอกเราหรือเปล่าเห็นไหมว่าไม่ไม่เคยเลยหลอกเราหรือเปล่าฮะ แทงขวานะครับ เปิดมาสวยนะครับเปิดมาสวยอยู่ เปิดมาสวยอยู่ ต้องคืนให้ทันนะครับต้องตามไม่ทัน ต้องตามไม่ทัน ดันให้ได้ดันให้ได้แตงเอา หางจะพับหน่อยนึงนะครับ ห้าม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 ลดไหลครับหางพับตามมาท่าน เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดมาดีอยู่ตามไม่ทัน
ตามไม่ทันรู้ออกข้าง
หางหางพับ มาลุ้นครั้งที่สองนะครับ ถอยแทงขวา เมื่อกี้โอ้เสียดายพี่น้องเพิ่นเพิ่นถอยมาดีแล้วนะเมื่อกี้อะ เพิ่นตามมาทัน เนี่ยครับสวยแล้ว สวยมากสวยมาก สวยมาก สวยมาก แล้วก็ดูดูซ้ายขวาดูซ้ายขวานะครับ แทงมาสวย ดูซ้ายขวาเมื่อกี้ ครั้งที่สองสวยนะครับ สวยงามสวยงาม เนี่ยถ้าใจถ้าไม่รีบใจเย็นๆเข้ามันพี่น้องเห็นมั้ย สวยงามครับ โอเค แล้วก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังตรงนะครับ ถ้าถอยตรง บ่น่าจะพลาดนะพี่น้องน่าจะพลาดทุกคน ฝีมืออยู่นะครับ ฝีมือฝีมือ โอเค แทงขวาผ่านถอยตรงผ่าน มามาลุ้นแทงซ้าย
ถอยหลังแทงซ้ายครับ ผ่าน ผ่านครับผม
ขวาผ่าน ตรงผ่านลุ้นแทงซ้าย ออกไประวังเหยียบกลวยนะ
ระวังเหยียบกลวยนะครับ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าบ่เรียบเนี่ยค่อยๆมาเนี่ยจังได้กับเขา ถ้าบ่เรียบ มาเนี่ยนะแท่งซ้ายอ่ะ <laughs> เอาให้พัน ลุ้นแทงซ้ายครับ แทงขวาครั้งแรกเหมือนเหมือนหลอกเราครั้งที่สองผ่านนะ เก่งอยู่นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มาสวยแล้วนะเมื่อกี้น่ะ มาลุ้นแทงขวานะครับเอ้ยแทงซ้ายโอ้ มาลุ้นแทงแทงซ้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เปิดช้าไปนิดนึง อันนี้ต้องต้องคืนพวงมาลัยให้หมด ไม่งั้นอ่ะมันจะพับเนี่ยครับพี่น้อง จะขึ้นบ่ท่านหางพับนะ แต่งแต่งเอาได้บ่ดันดันเอาได้ไหม คืนมาแล้วก็ ดันดันดันได้ไหม มาเมืองครับมาลุ่น ดันมาดันมา แต่งได้ไหม เออดันมาดันมา ดันมาเลย คืนคืน ไม่ทัน มาดู ทดสอบคนที่สองครับ มาเมืองคนที่สองพี่น้อง ไปแทงขวา ครั้งที่หนึ่ง มาลุ้น ทักษะคนนี้นะครับจะผ่านหรือเปล่า ใจเย็นดีนะครับ เนี่ยใจเย็นดี ฝีมือครับ เปิดมันสวย เปิดมาสวย ฝีมือครับคนนี้ เก่งครับเก่ง โอเค แทงขวาผ่าน แล้วก็ เดินยืดยืดไปข้างหน้าแล้วก็ถอยตรงนะพี่น้อง น่าจะผ่านทุกคนนะครับการถอยตรง ฝีมือดีครับเยี่ยม เก่งนะครับคนนี้เก่ง ถอยครั้งเดียวผ่านเลย คนรุ่นแข้งซ้ายมันนี่พี่น้อง
ถอยหลังแทงซ้ายครับ
เก่งครับคนนี้ ยอมรับ ยอมรับว่าเก่ง เนี่ยเก่งนะใจใจเย็นค่อยๆมากนี่เก่ง เก่งมาก
ระวังเหยียบกลวยนะครับ
ออกไปเหยียบกลวยนี่พ่อพาดเลย <laughs> มาลุ้นแทงซ้ายครับ มาลุ้นแทงซ้าย สังเกตดีๆคืออาจารย์อาจารย์ให้ตำแหน่งนะอาจารย์ให้ตำแหน่งเรา สังเกตดีๆอาจารย์ให้ตำแหน่งเราเราดันหางมาหาอาจารย์นะ แล้วก็คืน อันนี้เปิดเปิดคืนปืนคืนให้ทันไม่งั้น มันจะพับ หางมันจะพับอย่างนั้น ไม่เข้า เปิดไม่ถึงอาจารย์ เปิดก่อนเปิดแล้วฮะเออ เมื่อกี้มันต้อง มาลุ้นมาลุ้นอีกทีครับ เปิดให้ถึงอาจารย์นะ ตำแหน่งอาจารย์ให้ตำแหน่งไว้เปิดให้ถึงอาจารย์นะครับเปิดให้ถึงเทรนเนอร์ ถอยแทงใส่พี่น้อง อันเนี้ยคืนแล้วก็ดันตรงมาก่อนนะครับ ดันตรงมาก่อน คืนคืนให้หมด คืนให้หมด แต่งเอาครับมันเนี่ย เก่งนะสวย เก่ง เยี่ยม น่าจะผ่านนะคนเนี้ยถ้าถอยตรง <laughs> ถ้าเกิดถอยตรงมาผ่านจบเลยนะเพราะว่าแทงขวาแทงซ้ายก็ผ่านเนาะพี่น้อง แทงขวา น่าจะง่ายน่าจะผ่านทุกคนนะครับ เก่งครับ ยาวเรื่อยๆยาวเรื่อยๆ ยาวเรื่อยๆยาวเรื่อยๆ ถอยยาวไปเลย ถอยยาวไปเลย ยาวอีก โอเคโอ้เยี่ยม ผ่าน อย่าเหยียบโกยนะออกไปเอาประพานเด้อ
เหยียบไว้ตกเลยนะครับ
<laughs> เก่งครับคนเนี่ย เก่งมาก คนแรกนะครับสอบผ่าน ครั้งเดียวผ่านเลย ใจเย็นๆเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยต้องต้องได้เหมือนเพื่อนมาที่มาเนี่ย ดูตำแหน่งอาจารย์ไว้ก่อนที่แรกนะ ค่อยๆเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วก็คืน
ถ้าผมเริ่มหายไปจากกระจกเมื่อไหร่ก็
ใช่
ตามหาหาผมไม่เจอก่อน
ต้อง ต้องตามหางเลยนะ
อย่าพับจนหาผมไม่เจอ
อืม
แล้วจะหลงหาไม่เจอเลยตอนนี้
อืม
พี่คดีเด่นครับ
เก่งครับคนเนี่ย
ต่อไปพี่